น้องเรซซิ่งง้อแม่แพทหนักมาก น้องเรซซิ่งลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของแม่แพทที่มีความน่ารักหลายๆคนชื่นชอบสำหรับคู่แม่ลูกแพทณปภาและลูกชายวัยกำลังซนน้องเรซซิ่งที่ไม่ว่าแม่แพทจะไปไหนทำอะไรก็ต้องมีลูกชายเป็นส่วนหนึ่งของแทบทุกๆกิจกรรม และล่าสุดสาวแพทก็เผยภาพน่าเอ็นดูของน้องเรซซิ่งลงในอินสตาแกรมเป็นภาพน้องเรซซิ่งที่นั่งพนมมือทำตาบ้องแบ๊วออดอ้อนพร้อมกับเผยที่มาว่าเรื่องเกิดจากผมเล่นปืนครับแล้วผมก็เอาไปฟาดหัวแม่ #มีแผลถลอกนิดหน่อย #ผมกำลังง้อแม่อยู่ครับงานนี้แฟนคลับของทั้งแม่แพทและน้องเรซซิ่งต่างก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นทั้งสงสารทั้งเอ็นดูคุณแม่และบอกให้แม่หายงอนน้องเรซซิ่งเร็วๆด้วยจ้า